สวัสดีครับทุกคน <laughs> 15 นาทีนะครับสำหรับวันนี้นะฮะเราจะเริ่มจับเวลากันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน สวัสดีทุกคนนะครับ <laughs> ทุกคนบอกว่าเหมือนวาร์ปได้วาร์ปจากไลฟ์นั้นแล้วก็มาไลฟ์นี้15 นาทีจริงๆทุกคนตอนนี้ 5 ทุ่ม 29 นะฮะเราจะไปลงไลฟ์กันตอน 5 ทุ่ม 45 โอเคไหม โอเคไหม15 นาทีไม่มีจริงๆแน่มีจริงๆพี่เพชร15 นาทีฮะวันนี้ <laughs> เขาบอกว่าวันนี้ไม่ให้พักกันเลย ก็ ตอนนี้ยังมีเวลาอยู่ก็เอาให้เต็มที่นะฮะทุกคน มีอยู่จริงๆเขาบอกว่าเริ่มเลยฮะอ่ะแอดมินบ้าน palot มารายงานตัวแล้วนะเต็งมาตึกมากโอ้ยใช่เราเป็นต่อไลฟ์เสร็จไงทุกคนเราต้องแบบบริหารจัดการ ที่สุดจาก แท็กบอกมาไลฟ์กินข้าวปล่อยให้น้องไปกินข้าวก่อนฮะเดี๋ยวน้องจะหิวเอา พี่แฟรงค์เริ่มขายของอย่าพึ่งทุกคนจะให้ขายของเลยเหรอครับ <laughs> พี่แฟรงค์ยังมีแบตอยู่ยังมีอยู่ทุกคนโถ15 นาทีแปลว่าเที่ยงคืนกว่าไม่พรุ่งนี้ตื่นเช้ามากทุกคนพรุ่งนี้ตื่นพรุ่งนี้กี่โมงต่อเอ้ยกี่โมงแล้วต่อ ประมาณ
8 โมง
8 โมง 7 โมง เขาบอกเกิน15 นาทีต้องมูมูแจมได้ ถ้าเกิน15 นาทีเราจะมูมูแจมโอเคไหม มูมูแจมนะ ไลฟ์กันเก่งมากยิ่งกว่า15 นาทีทิปยิ่งกว่าฮะไหนทุกคนสำหรับพรุ่งนี้นะฮะ Common Room ที่จะถึงนี้ ใคร อยากถามอะไรเกี่ยวกับ Common Room หรืออยากถามเกี่ยวกับอะไรงาน 11 11 พิมพ์คำถามมาได้เลยครับเดี๋ยวจะตอบคำถามของงานวันที่ 11 11 ฮะ คุณแฟรงค์ปีหน้าจะมีโอกาสได้เจอแฟนคลับไหม ไม่ต้องปีหน้าหรอกทุกคนจริงๆเรามีโปรเจกต์ที่ทำให้ทุกคนได้ใกล้ชิดกันขึ้นนะฮะแต่ว่ารอทุกอย่างลงตัวก่อนมีอย่างแน่นอนฮะอดคอกับพี่แฟรงค์เลยเศร้าไม่เป็นไรนะครับก็ถ้าไม่ได้คอก็เข้าไปดูในแอป Lazada นะครับ Last Icon นะครับผมแล้วก็รอดูไลฟ์ตอน 6 โมงเย็นพรุ่งนี้เลยก็จะบอกเลยว่า เหมือนได้คอกันเลยฮะทุกคน <laughs> คือจะบอกว่าคอมเมนต์ของทุกคนใน Last Live เวลาพิมพ์มาเราเห็นหมดเลยนะเราเห็นหมดจริงๆพี่แฟรงค์จะขายอะไรใน 11 11 คะพี่แฟรงค์จะขายอะไรขายพี่แฟรงค์ได้ไหมคะได้ไหม <laughs> ไม่รู้จะขายอะไรทุกคนถามพี่แฟรงค์ว่าคุณแฟรงค์จะได้เป็น MC รายการเลยไหมคะ ไม่แน่นะทุกคนหมายถึงว่าอาจจะได้ทำอย่างอื่น <laughs> spoil EP 6หน่อยพี่แฟรงค์ EP 6หรอครับ ไม่พูดเยอะละกันทุกคนเรื่องมันเศร้า ไปรอดูเองดีกว่า ซื้อค่ะซื้อเอ้า CF เลยครับใครสนใจฮะรุ่นนี้พิเศษมากนะฮะเพราะว่ามีประวัติการทำงานมาอย่างแบบเขาเรียกว่าอะไรประสิทธิภาพการทำงานมาอย่างสูงเลยมีประวัติอย่างโชคโชนฮะเพราะว่า อายุการทำงานค่อนข้างในระดับหนึ่งแล้วนะฮะก็สามารถ CF กันเข้ามาได้เลยนะฮะ มูมูแจ้มูใช้พิชิตาไม่ได้ เขาบอกว่าเราพร้อมซื้อคุณแฟงแง ถ้าก่อนพี่แฟงจะขายพี่ต้องใช้ที่เงินค่ะ ขายเท่าไหร่ทุกคน เขาบอกแน่ไม่ต้องเศร้าเดี๋ยวเศร้าตามแน่วันนี้ทุกคนเห็นรูปนี้ไหมเห็นรูป โปรโมทของ EP 6นั่นแหละไปรอดูนะทุกคน ทิชชู่กี่ม้วนดี เยอะ ใช้คำว่าเยอะ เยอะมากๆไลฟ์ดูในไหนครับไลฟ์ดูใน แอป Lazada ครับทุกคน มีโปรไหมพี่แฟรงค์ ซื้อ1แถมเป็นต่อได้ไหมฮะซื้อแฟรงค์แถมเป็นต่อไปแพ็คคู่ ได้ไหมเอ่ย พี่แฟรงค์ หมูพี่แฟรงค์ขายเฉก๊วยทุกคนอย่าแซวคือวันนี้ใน LINE Square ของเราอ่ะเรามีการทักทายลงไปแล้วเป็น voice ลงไปใช่ไหมเพราะว่าบ้านของเราอ่ะจากเมื่อวานอ่ะ ตอนแรกมัน300ต้นๆ เอ้ย400หรือเอ้ยเท่าไหร่300กว่า400แล้วก็ไลฟ์คนเข้าบ้านเยอะมากจนเมื่อประมาณหัวค่ำครบประมาณ500เราก็เลยแบบวอยเข้าไปแล้วก็โดนลูกบ้านแซวว่าเหมือนขายเฉาก๊วยชากังลาวเลยเหมือนเสียงรอสายในงานแบบงานมอเกษตรแล้วก็ขายชาก๊วยชากังลาว ใครอยากเห็นไว้นั้นก็เข้าไปดูใน LINE Square ได้นะครับ พี่แฟง save ไลฟ์เปล่าเดี๋ยว save ครับแต่ save 1วันครับผม ทันสักทีไม่เคยทันไลฟ์เลยนี่ไงเรามาเจอกันแล้วแถมปอแทนได้ไหม แถมลูกเหรอครับ ก็ได้นะเพราะว่าเราไปเป็นแพ็คคู่ฮะ <laughs> พี่ พ่อค้าแซ่บขายชากังลาว มันอร่อยนะทุกคน หมายถึงชากังลาวอร่อยมากบอกเลยยิ่งกว่า พี่แฟรงค์อายุเท่าไหร่ครับตอนนี้ เหรอครับตอนนี้ก็เพิ่งวันเกิดที่ผ่านมาตอนนี้อายุ3ขวบครับ เข้า3ขวบแล้วครับผมพี่แฟรงค์ถือไม้แขวนใช่ฮะถือไม้แขวนเสื้อ <laughs> ไม่คือคนพอถือแล้วมันก็สนุกดีในการแบบว่าได้บีบน้องได้แบบเล่นน้องอ่ะ มีลูกแล้วครับเป็นแม่ไม่มีแม่ครับ <laughs> เขาบอกการตลาดต้องยกให้พี่แฟรงค์เมื่อคืนก็โดนตกเข้าด้อม ใครที่ดูไลฟ์อยู่แล้วยังไม่เข้าไปใน LINE Square เมื่อวานเข้าไป LINE Square ด้วยนะ <laughs> EP 6ต้องเตรียมทิชชู่ไหมโหยิ่งกว่าครับทุกคน ม้วนเดียวไม่พอพูดได้แค่นี้ LINE Square จะไม่เงียบอีกต่อไปเพราะมีคนขายไก่อบน้ำผึ้งแล้วหนึ่ง ขายของกันเก่งมากเมื่อเช้าได้ผลมากตื่นมาก็คือสวัสดีตอนเช้าเริ่มมาแล้วเริ่มเอามีมาสวัสดีตอนเช้าแล้วด้วย ทุกคนจะบอกว่าลูกบ้านเราเนี่ย ลูกบ้านเราเป็นตอบบอกว่าตื่นมาเจอพันข้อความจริงเหรอ <laughs> ลูกบ้านเราอ่ะจบรายการนี้ไปทุกคนสามารถไปสมัครเป็นกราฟิกได้เลยนะแทบจะไม่ใช่ลูกบ้านแล้วทุกคนแทบจะเป็นกราฟิกมือตัดต่ออันดับหนึ่งแล้ว จริงๆใคร เขาถามว่าซื้อทิชชู่ใน Lazada ซะแล้วใช่ทุกคนเห็นไหมไปซื้อทิชชู่ใน Lazada ได้ทุกคนซื้อแล้วได้ point ด้วยนะแล้วจะได้เก็บมาเอาไว้โหวตนะฮะ นี่ไงเขาบอกว่าเข้าแล้วถือไว้ตีลูกกินข้าวดึก ตีข้าวลูกชายกินข้าวดึกไม่เท่าไหร่ชอบไม่เป่าผมทุกคนเป็นโรค ชอบหัวเปียกทุกวันเลยช่วงนี้ พี่แฟรงค์เห็นมีมผุหรือยังมีมผุเหรอเดี๋ยวต้องเข้าไปดูก่อน แต่ล่าสุดเห็นมีมเยอะมากทุกคน มีมเราเยอะมากในบ้านไลน์สแควร์เรามีมีมเป็นร้อยเอาเวลาไหนไปทำกันทุกคนไหนพูดสิไหนบอกหน่อยฮะอู้เจลเลอร์เหรอเจลเลอร์ขึ้นมาไหมได้ข่าวว่าเจลเลอร์เพิ่งลงแต่นี่อยากคุยกับเจลเลอร์อะ เจลเลอร์เจลเลอร์เจลเลอร์ อยู่ไหม เจลเลอร์เจลเลอร์เจลเลอร์ เจลเลอร์เจลอ้าวเชิญใครไปเนี่ยอ้าว <laughs> เชิญใครไปเจลเลอร์ เขาบอกว่าชาบูอร่อยไหมเมื่อคืนเหรอครับอร่อยมากๆฮะ ตึงไปหมดแล้วครับหน้าชาบูเมื่อวานต้องเตือนลูกป๋อไหมผม ใช่ แล้วเป็นคนผมเส้นเล็กมากเจ้าป๋อเป็นคนผมเส้นเล็กมากแล้วก็หัวมันเปียกอะ แต่เป็นคนสุขภาพผมดีฮะ อ่าฮะ ว่างทุกเวลาลูกบ้าน <laughs> ไม่เราลูกบ้านเราน่ารักพี่แฟรงค์เป็นใครนะรัฐไอคอน คำถามนี้ตอบยากมากจะบอกว่าทุกคนในรัฐไอคอนคือเก่งมากๆเลยทุกคน เก่งแบบ ทุกคนมีของฮะ daddy แฟรงค์หรือน้องแฟรงค์ครับ daddy แฟรงค์ละกันฮะ ได้ไหมถ้าป๋อไม่เป่าผมเท่ากับแก๊งแฮพีน่าจะต้องเป็นอย่างนั้น EP สุดท้ายป๋อน่าจะได้เข้าแก๊งด้วยฮะ15 นาทีไม่มีจริงยังตอนนี้ยัง37อยู่ทุกคนอยากจ้างบ้านเบสแฟรงค์ไปทำงานกราฟิก ได้ไหมส่ง contact มาหลังบ้านส่ง contact มาหลังบ้านเลยเดี๋ยวพร้อมยื่นเรซูเม่ อยากย้อมผมสีอะไรครั้งต่อไป ใจหนึ่งก็แอบอยากกลับไปย้อมดำแล้วนะทุกคนแต่ว่าก็ ดูก่อนยังไม่แน่ใจครับ เมื่อไหร่มูดชาวมูดจะเลิกแกล้งพี่แฟรงค์ ไม่อะไม่มีวันชาวมูดไม่มีวันเลิกแกล้งเราทุกวันตื่นมาคือแบบ แกงเทโพเลยหม้อใหญ่เลยทุกวัน3 มื้ออาหารเช้ากลางวันเย็น ทุกคน15จริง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 ครับ นี่ไงเจลเลอร์มาเจลเลอร์มา แป๊บเดียวเราต้อง มาแป๊บเดียวได้ครับแวะมาดูแป๊บเดียวก็ได้แฟรงค์เหนื่อยไหมวันนี้ อู้
No.
ตกใจ
ก็คือเพิ่งลงอ่ะเมื่อกี้ เพิ่งลงเมื่อกี้
เฮ้ยเธอจะบอกว่าในกล้องสีหัวเราคล้ายกันมาก
จริง
ในรายการคนทำสีนี้ไปแล้วประมาณ
ครึ่งรายการครับ
ครึ่งรายการ15คนสีเดียวกันหมดตอนนี้เพราะว่าตอนแรกสีคนละสีแต่พอเริ่มเพิ่มใช้เวลาไปสักพักสีเฟดสีเท่ากันหมดเลย
เหมือนกันหมดเลยตอนนี้
เป็น daddy ครับเป็น
อ้าวแล้ว
daddy ครับ
เมื่อกี้โจเพิ่งบอกในไลน์ว่าเดี๋ยวไปนอนแล้วนะครับมาสั่น
แล้วก็มาโผล่ไลฟ์นี้ครับ
มาหาอย่างนี้ครับ
เราก็เป็นกันอย่างนี้แหละครับทุกคนก็เป็นอย่างนี้แหละครับเริ่มไลฟ์นั้นไปจบไลฟ์นี้ เริ่มเลย
มากนะครับ
ชอบเอ็นดู ข้างหลังเจลเลอร์หล่อมากเลยใช่ข้างหลังเจลเลอร์หล่อครับทุกคนหล่อกว่าเจลเลอร์อีก เราจะไม่เบรกกันเลยเหรอ
และนี่ก็คือที่มาของ
ทำอะไรกัน
ยอยงงเลย ยังไม่รู้คำอะไรเมื่อกี้
ยิ่งกว่างง พี่เจลนอนทิพย์ ยิ่งกว่าทุกคน
เลย
เมื่อวานนี้ไปกินชาบูมากับเป็นต่อใช่ไหม ได้นอนตอนตี 4กินชาบูตอนตี 1:30เก่งมากทุกคน
กินที่ไหนมากินที่ไหนมา
ที่เดิม
เออคนเยอะป่ะรอบเนี้ย
ได้อยู่ไหวอยู่ต่อคิวไหวอยู่
ว่ากี่นาทีตอนที่ไป
ครึ่งชั่วโมงประมาณครึ่งชั่วโมงฮะไหวอยู่ มีคนบอกว่าเจลหนูเพิ่งลงเองลูก
ไหวอยู่ ใช่เดี๋ยวเพิ่งลงเองครับ ตอนแรกเจจะเข้ามาส่องแหละแต่พี่แฟรงค์กดอันนี้มาเราก็
อย่างนี้แหละ
เราก็เกรงใจพี่แฟรงค์ไงเราก็เลยขึ้นมาแป๊บนึงก่อนละกัน
สักหน่อย พอนี้ก็บอกทุกคนว่าเราจะมา15นาทีตามหัวไลฟ์15นาที แล้วเราก็จะไปลงเหมือนกันวันนี้
ยอดมินิ
10นะ 15นาทีจริงครับ15นาทีฮะทุกคน
นั่นคือผมไปทั้งหมดกี่ทีเดี๋ยวคอยดูแล้วกันคอยนับแล้วกันครับเตรียมแฮชแท็กเจลเลอร์ออคัลเลอร์ไว้เลยครับ อันแน่
จบ EP สุดท้าย EP สุดท้ายโกนหัว เราดูเลย skinhead เจลเลอร์
นี่แล้วก็
skinhead ทุกคน
แต่เจอจะสกิน
เขาบอกว่า ทุกคนอย่าหาแซวอย่าหาแซวว่าข้างๆเขาสวยนะคะอย่าหาแซว <laughs> พี่เจลผมยาวแล้ว
ใช่ครับผมยาวไวมากเลย
จริงเลิกผมยาวแล้วชอบเจลเลอร์ผมยาวนะ
ไปแล้วพี่แฟรงค์เดี๋ยวจะไปนอนแล้วพี่
ลุง ได้ bye bye นะเจลเลอร์
ครับเจอกันพรุ่งนี้พี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซ้อมเดี๋ยวเจอกันพี่
พรุ่งนี้เจอกันครับพักผ่อนพักผ่อน พักผ่อนครับพักผ่อน
ครับ
15นาทีเรายังอยู่ในเกณฑ์ทุกคน เรายังอยู่ในเกณฑ์นะสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนที่ยังอยู่ในไลฟ์นี้ด้วยนะฮะก็ตามหัวไลฟ์นะทุกคน15นาทีเราก็จะเข้ามา15นาทีแบบจริงๆนะ ไหนวันนี้เราขอเช็คคำถามหน่อยทุกคนถามคำถามมาได้นะเกี่ยวกับงาน 11 11 ที่จะถึงในวัน เร็วๆนี้ 11 11 Lazada นะทุกคนจะบอกเลยว่า สนุกมากๆทุกวันนี้ก็คือซ้อมโชว์ 11 11 กันอยู่บอกเลยว่าโชว์ดีมากๆนะอยากให้ทุกคนลองติดตามอยากให้รอดูติดตามจริงๆ เขาบอกว่าต้องอยู่ถึง EP 10ทั้งสองคนเลยขอบคุณนะครับก็เต็มที่มากๆเลย พี่แฟรงค์อะไรติดผมครับ ผมไงฮะใช่ไหมฮะ ได้หรือเปล่าเอ่ยมีคนเขียนคำถามมาด้วย มีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมคะ ไปรอดูเองดีกว่าทุกคน พี่แฟรงค์สดใสเวอร์เราเป็น time zone เมกาฮะเราค่อนข้าง alert ในช่วงกลางคืนฮะแต่พอตื่นเช้ามาอย่างเมื่อเช้าก็คือ หลับคาโต๊ะเลย อ่ะ ฝากสอนมูมูแจมด้วยค่ะ ได้ งั้นเราจะมาสอนมูมูแจม ซึ่งคนเริ่มทำคือไก่ไก่คืออูอูก็คืออูชอบเดินมาในรายการชอบเดินมาเวลาซ้อมอยู่เวลาเดินเล่นอยู่พี่แกอูอูก็จะเดินมาเลยพี่แฟงพี่แฟงเดินมาหาแล้วก็แบบว่า นี่ไก่ไก่ชอบเดินมา มูมูแจม เนี่ยมันชอบมาทำอย่างเงี้ยจนเราอ่ะจนหลังๆเราก็เดินไปหาน้องแล้วเราก็แบบไก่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 แล้วเราก็มูมูแจมแมว <laughs> เราก็ไปทำเอา ไก่ไก่ ทำไมเหมือนรู้อ่ะ เฮ้ยทำไมเธอเข้ามาได้จังหวะไปปะถามจริงฮะไก่ไก่ เธอเข้ามาได้จังหวะเหมือนเธอรู้ว่าเธอโดนเผาอยู่แล้วเธอก็เข้ามา เธอเก่งไปแล้วนะ เธอรู้ได้ไง ฮะ ไก่ไก่เด็ก3 ขวบฮะทุกคนมูมูแก้ม โชว์ 11 11 โชว์ทั้งหมดครับ35 คนเพลงธีมครับผม ไปรอใกล้ๆบอกแป๊บหนึ่งเร็วๆใกล้ๆเดี๋ยวมันเกินเวลา เข้าใจไหม อ่ะวันนี้พี่แฟรงค์ใส่เสื้อสีแดงหืม <laughs> เคยคิดอยากเจาะหูไหมไม่ครับผมเพราะว่าเป็นคนกลัวเข็มทุกคน มีคนเขียนว่ามูมูแจ้มคือคาถาเรียกไก่ไก่ใช่ มูมูแจ้มคือพอเรียกถ้าพอบอกไก่ไก่ว่าไก่ไก่ทำมูมูแจ้มหน่อยไก่ไก่ก็ทำพี่แฟรงค์ต้องสอนป๋อแบลบ้างแล้ว ปกติมันก็แบลอยู่นะทุกคนปกติเขาก็อยู่เฉยๆเขาก็น่ารักอยู่11ดูได้ทางไหนครับดูใน Lazada ครับหรือไม่ก็ช่องวัน31ครับตอน 6 โมงเย็นนะมูมูแจ้มถ้าแนะนำ <laughs> ยิ่งกว่า เป็นท่าแนะนำวง ยังมีคนคำถามมาเยอะมากเขาถามว่า มีเฉาก๊วยอ้าวแซวอีกแล้ว ล่าสุดแซวเฉาก๊วยชากังลาวอีกแล้ว ทำไมทำกันอย่างนี้ทุกคน เขาบอกเด็กลาสมากี่โมงตั้งแต่เริ่มรายการครับอยากให้ดูตั้งแต่เริ่มรายการเลยนะทุกคนมีโชว์นอกจากเพลงรายการไหมต้องรอติดตามนะครับไม่รู้เหมือนกันนะฮะข้างรักลูกไม่ไหวแล้ว ก็มีอยู่คนเดียวฮะ ไม่รักเขาแล้วเราจะไปรักใครคะทุกคน ทั้ง35คนอยู่ไลฟ์นานไหมคะ ของ last live วันซูเปอร์โชว์11 11น่าจะสักพัก หนึ่งเลยครับน่าจะนานอยู่นะ ไปเดินเล่นบนดาดฟ้าเหนื่อยไหม มันชิลนะทุกคนแบบไปแบบอยู่บนดาดฟ้าแล้วก็เดินไปเรื่อยๆก็ชิลอยู่ พรุ่งนี้มีคนแถวนี้มีไลฟ์หรือเปล่าใช่เราพูดประมาณ เราขายของทั้งวันและเรื่อง Common Room พรุ่งนี้มี Common Room นะครับทุกคน อย่าลืมนะอ่ะ มีคนเขียนว่าพี่แฟรงค์ขาไมค์มีขาไมค์ มีขาไมค์ จะให้โชว์อีกแล้วเหรอฮะทุกคน <laughs> ทุกคนให้เราโชว์ขาไมค์อีกแล้วเหรอ 15 นาทีเรารอใกล้ๆใกล้ๆบอกใกล้ๆจะมาทุกคน เล่าโมเมนต์น่ารักของป๋อหน่อย ป๋อเหรอ เขาเป็นคนอยู่เฉยๆเขาก็ มันก็น่ารักของมันนะหมายถึงว่าแบบเขาเรียกว่าอะไร มันเป็นเด็กซื่อป๋อมันเป็นเด็กแบบซื่อๆอ่ะทุกคนนั่นแหละ ยังไม่ได้คืนเหรอ ยังไม่ได้คืนครับใกล้แล้วฮะ ต้องเอาไปกลับไปเอาไปคืนได้แล้วครับ เลือก center วันที่11ไปหรือยัง รอดูวันที่11สิครับทุกคน รอดูสิฮะ อยากเห็นต่ออีกได้ไหมได้เดี๋ยวรอใกล้ๆเดี๋ยวรอใกล้ๆเพราะว่าตอนนี้เป็นต่ออาบน้ำอยู่แล้วก็ลงไปแล้วก็ยังไม่รู้จะทำอะไรเรามาดูกันนะฮะว่าวันนี้เป็นต่อจะอาบน้ำกี่นาทีเพราะว่า เป็นต่อเข้ามาตั้งแต่15นาทีที่แล้วแหละเราจะมาดูกันว่าจะไปจบตอนกี่โมงนะฮะวันนี้ อ้างใกล้ไก่แล้วหนึ่งไม่เรารอใกล้ไก่จริงๆใกล้ไก่บอกว่าแป๊บหนึ่ง15นาทีไม่มีอยู่จริง ทุกคนอยากให้เราลงแล้วเหรอครับ พี่แฟงร้องเพลงหน่อย ทุกคนอยากร้องเพลงอยากฟังเพลงอะไรเหรอครับ <laughs> อุ้ยทุกคนจะบอกว่าพรุ่งนี้ถ้าใครอยากฟังเพลงอ่ะไปรอฟังใน Common Room นะ เฮ้ย spoil หรือเปล่าเนี่ยไปรอดูใน Common Room รับรองว่าร้องเพลงมากกว่า2ประโยค พรุ่งนี้เราจะไม่มีการแฮชแท็กแบบว่าพี่แฟงร้องเพลง2ประโยคไม่มีเพราะพรุ่งนี้ร้องมากกว่า2ประโยคไปรอฟังนะครับ พี่เป็นต่อจัดคอนเสิร์ตในห้องน้ำเหรออ่ะมีความใกล้เคียงฮะ มีความใกล้เคียงใกล้ไก่หนีไปไลฟ์แล้วใกล้ไก่ไปไลฟ์ไหนไปไลฟ์ที่ใคร ฮะใกล้ไก่อีกแล้วใกล้ไก่ตลอดเลย แกงเป็นต่ออีกแล้ว เอนโดเอนโดเอนโดเป็นต่อคืออาบน้ำนานยิ่งกว่าครับทุกคนเป็นต่อคืออาบน้ำที่สุดอีก3นาทีจะลงแบบตาตั้มหรือเปล่าตาตั้มคือลงอีกทีตอนตี 3ครับทุกคนหมายถึงว่าตั้งแต่ไลฟ์ตั้งแต่เที่ยงคืนไปจบตอนตี 3 11 11มีย้อนหลังไหมคิดว่ามีย้อนหลังฮะแต่ว่าอยากให้ดูสดๆเพราะว่าคิดว่าสดๆเนี่ยน่าจะมี เซอร์ไพรส์แล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรดีๆให้กับทุกคนนะครับ ไก่ไก่กับป๋อชอบทะเลาะกัน ไก่ไก่ชอบ ก็ เขาชอบตีกันครับทุกคน แต่ว่าตีกันแบบน่ารักน่ารักไง เออพรุ่งนี้ไลฟ์กี่โมงพรุ่งนี้ไลฟ์ตอน 6 โมงเย็นครับผม ใกล้ๆละไอจีตัวเองแล้วปล่อยปล่อยปล่อยเดี๋ยวค่อยเข้าไปวิ่งเล่นพี่แฟรงค์หมดไฟในการเรียนทำไงครับ ยากจังเลยทุกคนนอนฮะ แล้วก็ตื่นมาแล้วก็ทำใหม่ โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราอะจะลงไลฟ์แล้วนะครับเพราะว่าน่าจะต้องแยกๆไปเตรียมของพรุ่งนี้แล้วก็ ไป อาบน้ำฮะ ก็ รอโปร 11 11ใช่เลยรอทุกคนนะไปรอกันพี่แฟรงค์เรียนบอร์ดรุ่นไหนเหรอคะเรียนบอร์ด157ครับนิเทศมกรุงเทพครับ broadcasting รหัส157ครับผม ในรายการมีใครชอบแกล้งพี่ไหมคะ เฟิร์สชอบแกล้ง เฟิร์สชอบเดินมาแกล้ง ไลฟ์เยอะมากไม่รู้จะดูใครดี นั่นสิทุกคนงั้นเดี๋ยวเราจะลงไลฟ์เพื่อให้ทุกคนแบบว่าได้ไปแวะไปดูไลฟ์น้องๆทุกคนนะครับเราจะได้แบบว่าไปลองรู้จักหลายๆคนนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้า LINE Square นะฮะ ก็ยัง สามารถเข้า LINE Square ได้เรื่อยๆนะฮะ อ่ะ เราไปที่ อ่ะ โอเคไหมฮะทุกคน ไป Last Icon นะฮะสามารถไป เข้าบ้าน LINE Square ของเราได้ โอเคไหมฮะ ยินดีต้อนรับ ลูกบ้านทุกคนนะฮะเพิ่งเข้ามาเองจะไปแล้วทุกคนวันนี้เกินเวลามาแล้ว โอเคไหม เดี๋ยวเราจะแยกกันไปแล้วนะครับก็คืนนี้ก็ฝันดีทุกคนนะครับ อ่ะขายอีกอ่ะได้ ให้ขายอีก ชอบใช่ไหมให้ขาย ของเจอเลยเดี๋ยวเจอเลยเริ่ม นี่ฮะสำหรับพรุ่งนี้นะฮะเห็นไหมฮะมากัน10คนนะฮะทุกคนไม่ว่าจะเป็น ไก่ไก่หรือ ออฟโรดหรือว่าฟิลฟงคอปเปอร์ตั้งต้นบีนิวตันตาแตม เยอะมากเพราะฉะนั้น ไปดูกันนะฮะ ไปดูกันเห็นเวลาไหมทุกคน 6 โมงเย็นในไลฟ์นะโอเคไหมเนี่ยเขาบอกว่าไลฟ์เปิดเรียนนะทุกคน สนุกไปกับ Last Icon นะฮะเตรียมช็อปกับ Lazada ถูกสุดในรอบปีเขาเคลมขนาดนี้แล้วทุกคน รออะไรกันอยู่พรุ่งนี้ จะบอกว่าที่มันไลฟ์นานเพราะว่าเขาจะมีการแจกโปรโมชั่นหรือเปล่าหรือแจกคูปองพิเศษหรือเปล่า เอ้ยก็ไปรอดูจริงๆรู้แค่ว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนโอเคเขาบอกไลฟ์นี้ขายของไปแล้ว 99% ถูกต้องฮะทุกคนโอเคครับ ไปแล้วนะทุกคนฝันดีทุกคนนะครับเราจะปิดท้ายไลฟ์นี้ด้วยการมูมูแจมให้ทุกคนละกันบ๊ายบายนะทุกคน มูมูแจมบ๊ายบายจุ๊บ บ๊ายบายครับสวัสดีฮะ